มาพี่น้องมื้อนี้อ้นศิลปะ สิมาก้อยบักหอยเชอรี่ ใส่กับเอ่อ สดิ้งในจิ้งหรีดเด้อ ผมก็ได้เตรียมพร้อมเรียบร้อยอุปกรณ์ เครื่องปรุงเฮา ปรุงเรียบร้อย หน้าตาประมาณนี้ เหนียวตุยๆ บ่ลำไร ง่ายๆ ใส่เวลาโดนแห้งพี่น้องนี่เฮ็ดกับข้าวนี่ <coughs> เพราะ เอ่อมันเป็นหยังที่ละเอียดอ่อนว่าง่ายๆ ก็เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งเด้อการเฮ็ดอาหารเด้อ ต้องเอาจิตวิญญาณใส่นำลงไปนำนะครับพี่น้องโอ้ยพี่น้อง ก้อยบักหอยเชอรี่ใส่แมงสะดิ้งหรือจิ้งหรีดน้อย เอ้ย ว่าเท่านั้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยว ซิมกันนะ บ่ต้องคนโดนดอกเพราะว่าผมแต่งแต่งเครื่องปรุงแบบ คนแบบในถ้วยแล้วถ้วยสีเขียวหั่นนี่ ส่ำนี้ล่ะ ซิมก่อนนะ ทีละตอนดีกว่ามันสิเปลียง เฮ้ย เบิดเท่านั้นพี่น้อง โอ้ยใส่ลูกโดดบ่โอ้ใส่อยู่ใส่อยู่ลูกโดดนี่ ลูกโดดเฮา แม่งสะดิ่งนะ มันกิดีดกิหลอกิโปม เฮ้ย อืมพอดีเลย ขัวพริกป่นเฮ้ย บ่ได้ยากพอเม็ดพี่น้อง เอ้ย อืมบักเขียว บักเขียวก็มีเลยพี่น้องบักเขียวพี่น้อง
เร็วๆหิว
เออเดี๋ยวใจเย็นๆใกล้แล้วอีกขอขออีกสี่สิบห้าวิให้มันเต็มสามนาทีด้วย เขาเจ้าเฮา มาเนี่ย เออ เฮ้ย หัวปลาเก่าเฮาก็มีเลยหัวปลาเฮากินบ่เบิดก็บ่ถิ่มเด้อนี่นี่นี่ง่ายๆนี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่ ว้ายพี่น้องนี่ นี่ถ้วยเปล่าเฮาก็มีนี่ เห็นบ่นี่แก้วนี่ แก้ว ถ้วยแก้วเฮามาหั่นเครื่องปรุงเฮามาหั่นเห็นบ่พี่น้อง เฮ้ย เนี่ยพี่น้อง นี่นี่โจกโจกเฮาก็มีโจกโจกแก้วนี่เห็นบ่นี่พี่น้องนี่บักเขียนี่บักเขีย นี่เฮ้ยต้นหอมก็มีนี่ต้นหอมต้นหอมตัดใหม่ๆนี่สดๆจากสวนนี่ บักเขียขาว บักเขียเขียวแล้วก็บักแตง นี่ เห็นบ่กินเลยอืมเอาพี่น้องเอ้ยพี่น้องขอบคุณพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องขอบคุณครับครับครับพี่น้อง